ตายสิครับนอนเดี๋ยวมาเก่งกับพี่ไอ้หนุ่งแล้วก็ตายหรอกเห็นไหมพี่ฆ่าไปเท่าไหร่แล้ว 4 เริ่มปาร์ตี้มาแล้วมาติดตามพี่กันนอนๆ <laughs> เพื่ออะไรวะ โอเค มันมีไม้ดูดซ่วมด้วยนะเนี่ยไม้แบบปั๊มส้วม ไหนไม่เห็นมีคนเลย เฮ้ย อ๋อนี่ไง น้อนน้อนน้อนหนีพี่ไปไหนน้อน ตายสิจ้าน้อนมันซ่ามันห้าวไอ้นี่มันห้าว ฆ่าไปแล้วหนึ่งไม่รู้ว่าบอดหรือเปล่านะวันนี้ความน่ารักป๊อปกับชุดคอโก100 เต็ม 10เลยขนาดนั้นเลยเชียวพี่แนทเบอร์อะไรอะเบอร์4ไปชาคิดไปไหน <laughs> กินชาบูต้องใส่ผัก มีความรักต้องใส่ใจค่ะ
ว้ายคำคมบาดใจ
เอ้ยกินเห็ดกินเห็ดกินเห็ด เนี่ยตัวเพิ่มตัวใหญ่อะครับแล้วนอนเออโหเดินอย่างกับควาย <laughs> เสียงดังมันมีแบบพวกที่แบบเล่น PUBG เก่งๆแล้วมาเล่นเกมเนี้ยไปเจอนี่โอ้ โอเคตัวเล็กละ ยิงพี่เหรอน้อง พี่โหดนะหนูไหวหรอ <laughs> งอมีม้วนยิงด้วยก็เท่อะครับน้องนอน โหดปะเท่ปะ ม้วนยิงอะ <laughs> เห็ดนี่ก็ไม่ไปไหนสักทีเห็ดเกิดจากความเหงา <laughs> เห็ดเกิดจากความเหงา <laughs> ยินดีขอบคุณ60ดาวจุ๊บ มีอะไรปักหัวมาด้วย ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู เออ เราไม่เห็นเมื่อกี้ ขอบคุณมากที่ช่วยชีวิต
ว้าว
นู่นนู่นนู่นข้างหน้าไหนอะ ไหนนะ ยิงกันตรงไหนอะ นู่นนู่นข้างหลังข้างหลังข้างหลัง สมนำหน้า ตายสิครับนอนเดี๋ยวมาเก่งกับพี่ไอ้หนุ่งแล้วก็ตายหรอกเห็นไหมพี่ฆ่าไปเท่าไหร่แล้ว
บ้านเต็มเลย
4แล้วนะจ๊ะนอน ไหนหมด เฮ้ยโดนตรงไหนวะ โดนตรงไหนยิงวะ ยังไม่เห็นคนเลยอะแน่จริงอย่าแอบสิ ไหนอะเห็นคนแล้วเหรออ๋ออยู่ในบ้านเหรอต้องบุกไปยิงมันสิไปกลัวมันทำไมล่ะอยู่หลังบ้านเหรอ เอ้ยธนาบอลจุบ <laughs> อ๋อนู่นไงเจอแล้วเจอแล้ว ไม่ต้องกลัวพี่มาช่วยแล้วนะน้องอย่ากลัวไม่ต้องกลัว โอ้โอ้โอ้โดน ต้องยิงไปต้องวิ่งไปฆ่ามันนะมันต้องอ้อมแล้วต้องอ้อม เออนั่นแหละนั่นแหละยิงมัน ฝั่งซ้ายยิงมัน
ตายแล้วเนี่ย เข้ามาแล้ว
เออนี่ข้างหลังอะ ยิงน้องหนู <laughs> ตายสิจ๊ะ เออนู่น อยู่ตรงนู้นอยู่หลังหินหลังหินตรง SW นู่นมันกิ้งไปนู่นแล้วโอ้โหมันกิ้งไปไวเว้ยวงอยู่ไหนวะเข้าวงดีกว่ามันอยู่นอกวงไม่ต้องกลัวหรอกมันก็ตาย ไปครับน้องน้อยน้องน้อยน้องน้อยตายไปมันอยู่หลังมันอยู่นอกวง มันอยู่นอกวงละดักยิงมันเลย
ข้างหน้า
โอ้ข้างหน้ามี โหเกือบตายเกือบตาย ไหนอีกอะ บอกกันได้นะ <laughs> นู่นมี airdrop อยู่ตรงนู้น แต่มันน่าจะอยู่นอกเส้นแล้วโอ๊ยโอ๊ยข้างหลัง เออมันตายละ เออเออ ไปครับอยากถามว่าป๊อปใส่ชุดนี้น่ารักไหมอ๋อป๊อปกินข้าวแล้วป๊อปก็น่ารักเสมอแหละ เอ้ยเอ้ยตกใจ มึนไหม ดูหน้าป๊อปไว้ค่ะจะได้ไม่มึน <laughs> ก็มันก็มองหน้าป๊อปไว้โอเคนะ ตายไปจ้ะ แต่เราตอนนี้เราวิ่งหนีก่อน เราอยู่ไกลวง โอเค โคตรเท่อะ โอ้โห ยิงอะไรกันน่ะ
มีคนตามหลังมา ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ไกลอยู่นะเนี่ย ไปครับ ไม่ต้องกลัว
Marking target location.
ตามมาอีกแล้วเหรอโอ้มีมา น้องน้อยตายไปซะจ้า เก่งดีนะเก่งจริงๆเลยนะ <laughs> ตัวแค่เนี้ย เก่งจริงๆเลยนะ
จริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
ตัวแค่เนี้ย โอ้โห โอ้ <laughs> เจ้าน่ารักก็คนใส่อีจริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอต่อใจ ไปวิ่งมาเร็วๆดิเราอยู่ข้างหน้าคนเดียวเอง เรา เป็นน้องน้อยนี่ เราไม่รอดนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีคนข้างหน้าตรงนี้เปล่า ตายตายตาย
ตายตาย เล่นกับใครไม่เล่น ใส่แบบปืนช้ามากเลย น้องน้อยน้องน้อยน้องน้อย จะขึ้นบนนี้ให้ดูนะทุกคน แน่เดินขึ้นเขาอะครับ ไหนอะ ป๊อปโดนยิงว่ะ ยิงจากตรงไหนวะ โอ้ยหนดป๊อปเป็นน้องน้อยป๊อปเป็นน้องน้อยแล้ว ป๊อปมาดูโดนยิงจากทางไหน โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอุ้มหน่อยมาอุ้มหน่อย นี่ข้างบนนี้ข้างบนมีข้างบนเบอร์3ข้างบนข้างบนข้างบนชากิข้างบนเนี่ย
มาลงมาลงมา
อุ้มเดี๋ยวดิอุ้มหน่อย อุ้มหน่อยเอออุ้มหน่อย <laughs> อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้ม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  นู่นไหนข้างหน้านั่น
Is down. Marking target location.
เป็นน้องน้อย ใช่ไหมของกเกตน่ารักมากโอ้โห ขอบคุณครับ
ตายยัง ตายไม่ใช่
Marking target location.
น่าจะอยู่ข้างบนอ่ะ เห็นปะ
แม่นจังวะ
น็อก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 
แม่นจริงๆเลยนะ
ไปข้างบนข้างบน
เอา อุ้ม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  <laughs> ลองจะด้วยนะอะไรเกิน เอออุ้ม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 เร็วอุ้ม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  เย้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  น่าจะมา เย้เย้โอ้ย
ระเบิด
ว้าย อีกแล้วอีกแล้ว โอ้ยจะตายอีกแล้ว
ตายแล้วผมเลย
<laughs> ตายเลยอ่ะ ก็ เข้าไปได้แค่3เอง เออนั่นยิงหัวมัน นั่นแหละมันเป็นน้องน้อยมันเป็นน้องน้อยพี่แนทมันเป็นน้องน้อยพี่แนทไปฆ่ามันอีก
มาแล้ว
พี่แนทยิงว้าวขวาขวาขวา มาเราไม่ได้กินไก่หรอ <laughs> พี่แนทต้องแบกแล้วจังหวะนี้ <laughs> ไม่ได้กินไก่อ่ะ แพ้เลย ไม่น่าเลย อุ้มหน่อยอุ้ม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 